ทีมงานช่างมืออาชีพ อันนี้อะไรป๋าไอ้ ที่ขุดเหมืองแร่ ขุดทอง ขุมทรัพย์ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาอยู่นี่นะมือนี้มีโอกาสดีครับพี่น้องครับ พอดีมาซอยมู เดินท่อปะปา ภายในบ้านสวนครับก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ครับ
ไม่ต้อง
ป๋าน้องทำอะไรวันนี้ ทำกิจกรรมอะไรวันนี้ ทำกิจกรรมอะไร ต่อท่อน้ำประปา
มันต้องหักลงไปนี่ปะ
งานใหญ่อะเนี่ย สวัสดีครับช่างเหน่ง มือโปรมือโปรเสียอีท
โอ้ยเดี๋ยวพอมาไลฟ์สด
<laughs>
ตัดตัวสูงก่อนไม่ได้เหรอ ตัดตัวสูงก่อนก็ได้
ผมจะเป็นแนว อยู่ประมาณไหน พอไหมใส่ไปยัง ผมว่านายดูดิ อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม เออ โอเครู้เรื่อง
นี่ครับทีมงานช่างมืออาชีพครับ ทีมงานช่างมืออาชีพ อันนี้อะไรป๋าไอ้ ที่ขุดเหมืองแร่ ขุดทอง ขุมทรัพย์ <laughs> ป๋าหนอง <laughs> เข้าเหมือนเลยป๋า หัวหน้าช่าง เยี่ยม เดี๋ยวถ่าย
สูบไฟให้
แรง
เลขก็แดงคู่โช เรายกปั้นขึ้นตั้งเอียงทางแรงปูดปู
เออ
เฮ้ย ฮึบ ฮึบ มารวม เนินสร้างสังคมที่ดี
ตีเข้าไป
ตี เข้าไป
ตีเข้าไป
กับแรงลูกใด ย่อมเสร็จได้ด้วยแรง
ด้วย แรง นี่ <laughs> คนตีเหล็ก <coughs> นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ช่วงเที่ยงครับตอนนี้ แดดไม่ค่อยแรงครับ ก็เริ่มปลูกผักปลูกต้นไม้ไว้ หลายอย่างแล้วครับ ปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดพืชผักสวนครัวครับ ไอ้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วสงสัยไอ้น้ำทะเลยังไม่หนุน ก็น้ำทะเลหนุนก็คงจะท่วมนี่หมดครับเวลาน้ำขึ้น ปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปลูกถั่วครับถั่วก็เริ่มเป็นผลแล้ว ปลูกไว้แต่ไม่มีคนกิน ครับ ว่าเจ้าของเขาไม่ค่อยได้อยู่ แวะมานานๆทีแวะมา <coughs> ครับ ก็สภาพพื้นที่โดยรอบก็เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอนาคตโควิดหายก็ จะเริ่มทำเป็นร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวครับเชิงนิเวศ เชิงแบบบ้านสวนครับ ก็จะปรับปรุงตรงนี้ครับ ทำเป็นร้านอาหารร้านกาแฟเอ้าป่า <laughs> นายช่างเราเยี่ยวแตกแล้ว <laughs> นายช่างเราเยี่ยวแตกแล้ว ก็วันนี้ก็ มาร่วมด้วยช่วยกันครับ ร่วมแรงร่วมใจ เดินท่อประปา คนละไม้คนละมือครับ แต่ผมก็ไม่รู้จะช่วยอะไร ช่วยนั่ง อยู่เฉยๆแล้วกัน <coughs> นี่อะไรปะ เหมือนต้นกระชายเลย เนาะ ลองดกดึงขึ้นดูนี่
เออกระชายจริงนะ
เนี่ย
ไม่ใช่
กระชาย
อย่าเป็นว่าน
มันกำลังเป็นหัวเห็นไหม
เออ
แล้วมันก็สักพักนึงก็จะเป็นหน่อออกมา
มึงอย่าไปนั่นนะ
กระชาย